ตอนเจาะกระแทกดี ตอนสกัดก็โอเค อย่างของแบตเนี่ยสะดวกกว่าสายไฟเยอะ ตัวนี้โอเคเลย แล้วดีด้วย เวลาเราขึ้นอย่างนั่งร้านอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องลากสายไฟแต่ถือว่าตัวนี้โอเค เพราะมันสะดวกกว่าที่สายไฟน่าสนใจ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
แรงเลยเลยพี่
แข้งดีอยู่ก็
เสื้อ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 
ดอกเรียบของแท้
พอแบตของอีกเครื่องตัวนี้มันก้อนใหญ่มันก็โอเคมันอยู่ได้นาน อย่างที่สกัดอย่างไอ้พวกเนี้ย ที่มันล้นมาเราใช้ได้เลยแรงดีครับ